สองตัวนี้อยู่เลยครับ <laughs> อาจจะ <laughs> มันอาจจะกินได้ทุกเวลาไม่ได้เนี่ย อ่ะเดี๋ยว นี่ นี่มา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 นี่ อ่า นี่เป็นไงโอ้ย สุดยอดนะครับโอ้ยเดี๋ยวกัดขานะฮะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ตัวบึ้มเลยครับ ไอเอกพระนครนะฮะเนี่ย ใครมานะฮะมาเจอสองตัวนี้แน่นอนครับผม
บอดี้การ์ด
บอกว่าไม่ดูแต่ก็เสียวครับ นี่ไอเอกพระนครไปไปนี่ครับ อ่าเป็นไงนี่
กระโดด ขึ้นทีแล้วล้มเลยเนี่ย
อย่าดื้ออย่าดื้อชื่ออะไรลูกมันชื่ออะไร
ไอ้ท็อฟฟี่
ฮะ
ชื่อท็อฟฟี่
ทอฟฟี่ทอฟฟี่อย่าดื้อทอฟฟี่
อ๋อคุณนายคุณนายกับท็อฟฟี่
คุณนายกับทอฟฟี่อย่าดื้อ โอ้โห
โอ้โหคุณท็อฟฟี่คุณท็อฟฟี่คุณถอยเลยคุณท็อฟฟี่คุณถอยเลย เอ้ยคุณนายอย่างงับอย่างงับ อุ้ย เดี๋ยวเจอกาแฟป้านะโหยกาแฟป้านะ รถไวเลอร์
เอออันนี้แป๊บนึง เดี๋ยวมานี้ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ๆนาๆและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบในรักในการตกปลาครับ วันนี้พบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งครับที่หมายอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะฮะหมายนายเอกพระนครนะครับผม ตอนนี้น้ำแห้งลงมากนะครับผมหมายแพของนายเอกอันนี้เป็นแพสองนะฮะ ถ้าเราไม่ผิดแพสองหรือแพสามนะสภาแพสามนะก็ดู แพสามที่ว่ามีปัญหาลมมันพัดจน กระเตงพังไปแล้วนะฮะ ก็คือตอนนี้หมายนายเอกพระนครก็คือจะเป็นหมายชายฝั่งหมดนะครับผมขึ้นไปตกบนแพถามว่าได้ไม่ได้แต่คงจะลงมาลำบากนะครับผม วันนี้ผมก็เลยมาลองเทสหมายข้างๆหมายสองครับลงนะฮะ วันนี้ก็ น่าจะลงประมาณสักเจ็ดแปดคันก่อนนะฮะ หมายชายฝั่งตรงระหว่างแพสองกับแพสามย่านนี้ก็คือหนึ่งวันห้าร้อยบาทนะครับ ถ้ามาค้างคืนก็บริการแบตเตอรี่ไฟแสงสว่างนี่เพิ่มอีกสองร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยบาทนะฮะถ้ามาค้างคืนของหมายนายเอก ส่วนแพใหญ่ที่ถ้าน้านาจะไปมีเรือไปส่งนั้นก็วันละหกร้อยครับมีบริการไฟฟ้าแบตเตอรี่เหมือนกันก็เพิ่มอีกสองร้อยเป็นแปดร้อยบาทนะครับ จะต่างกันหนึ่งร้อยบาทนะฮะหมายระหว่างแพสองกับแพสามกับหมายชายฝั่งตรงแพใหญ่นั้นจะแพงกว่าร้อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาตามรุ่นตามเชียร์เหมือนเดิมฮะใช้เหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งฮะข้างๆผมผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะฮะวันนี้ก็ที่ผมใส่ขาสั้นเพราะว่าผมต้องลุยน้ำนะครับประตูนี่ครับ ประตูเดินมาครับ คือถ้าเราไปวางวางคันตรงราวบาร์ตรงนั้นนะประตู มันมันตีไม่ได้มันมันไกลไกลจุด จุดทุ่นที่อ่อยไว้นู่นนะฮะ ผมก็เลยเดินข้ามน้ำมาเพื่อดูนะฮะมีทุ่น ลงไม่ได้ประมาณสัก สองคันฮะสักสิบนาทีนี่แหละครับตอนนี้เป็นเวลา อ่าแปดโมงสี่สิบนาทีนะฮะมาถึงได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมว่าจะได้แต้มด้วยตัวไหมกับ บรรยากาศพายุเข้าพอดีฮะวันนี้วันที่สิบนะครับผมเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมเพราะวันนี้ฟ้าปิด กรมอุตุก็บอกว่าพายุจะเข้าฝนจะตก ตกตกอยู่ทั้งวันนะฮะวันนี้นะฮะส่วนวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีฝนแต่เรามาแล้วก็ต้องลุยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมาย ครับประตู อ่ามากับประตูนะครับ นะครับผมก็เอาของวางไว้บนนั้นนะฮะจะมี นายเอกก็ทำเป็น กระต๊อบเป็นหลังคาไว้นะฮะแต่ก็กันฝนไว้ได้นะครับผม นะฮะประมาณนี้ นี่ครับแพสองนะครับสภาพแพสอง <laughs> นะฮะแพสองที่เคยมานอนผมมานอนหมดนะฮะแพสองแพสามแพใหญ่เคยมานอนหมดแล้วนะครับนี่ครับแพสองมันสูงมากนะไม่แห้งมากนะครับเนี่ยประมาณนี้ นู่นแพสามครับ เจอลมพายุนะเอกบอกเจอพายุเข้าเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพแพสามนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับปลาก็ยังเข้าเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวต้องดูผลงานวันนี้ฟ้าปิดอาจจะไม่ได้เข้าจัดเท่าไหร่ พรุ่งนี้ถ้าฟ้าเปิด ก็ไม่แน่ก็คิดว่าวันนี้น่าจะมานอนค้างคืนนะครับผม เดี๋ยวถ้าปลาเข้าก็อาจจะทำเป็นสองช่วงสอง อี พี ไปนะฮะ วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับผม อ่ะสวยงามครับถึงไม่มีแดดก็ดีหน่อยไม่ร้อนครับ ปลาจะเข้าห่างก็ไม่เป็นไร โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งครับผม ช่วงเช้าอ่าไปลงหมายเก่านะฮะหมายแพสองกับแพสามระหว่างแพสองแพสามนะฮะก็ น้ำตรงนั้นมันตื้นนะฮะน้ำตื้นแล้วก็ปลาถามว่าเข้าไหมก็เข้าแต่พอดีจริงๆใจผมอยากจะมาแพใหญ่แต่เมื่อเช้านายเอกเขาไม่ว่าง นี่ก็นะประตูเดินมา นายเอกก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบเที่ยงนะฮะตีไปว่าเที่ยงซะ นู่น นายเอกกำลังอ่อยเหยื่อไว้รอครับนู่นครับตรงทุ่นนะฮะ ปล่อยจริงนะครับผมวันนี้แกอ่อยตั้งแต่เพสองเพสาม เพสี่ประมาณนั้นฮะแล้วก็มานี่นะฮะมาเพใหญ่เลยนะครับอ่อยอ่อยทุกวันนะฮะ สองสามวันอ่อยทีหรืออ่อยทุกวันนี่ไม่มั่นใจแต่วันนี้อ่อยแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ก็สภาพหมายก็ประมาณนี้ฮะนู่นให้ประตูดู <laughs> แพใหญ่สภาพแพใหญ่จะเป็นงั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินไป ดูสภาพแพใหญ่ให้เนี่ยสมัยก่อนขึ้นไปตกกันข้างบนนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนี่ครับแต่ตอนนี้เป็นสภาพอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ครับแพใหญ่นะ ก็ข้างบนขึ้นไปนอนพักผ่อนได้นะฮะข้างบนก็ยังมีห้องนอนมีห้องน้ำให้นะครับ ข้างล่างก็เนี่ยฮะก็ลงมาตกตรงนี่ก็ทำราวไว้ให้นะครับ เนี่ยครับ มีสองหนึ่งบาร์สองบาร์นู่นตรงนู้นเริ่มทำอีกครับด้านขวาก็แกจะทำขยายไปเรื่อยๆนะฮะ บนบนหมายชายฝั่งของแพใหญ่นะครับผม ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าช่วงเที่ยงจนถึงเย็นๆจะมีแต้มมีตัวไหมนะฮะสภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผมโอเคครับ นะครับสภาพหมายนะฮะ ก็นายเอกก็จะเอาเรือมาส่งตรงนี้ฮะแล้วก็เดินถือของ ขึ้นมาบนฝั่งนะครับนี่ผมลงไปแล้วสี่คันนะครับ คันเก้าฟุตครับสี่คัน ทางขวาก็กินนะฮะเมื่อกี้ลูกชายของนายเอก วางไว้คันหนึ่งฝั่งขวาดึงปื๊ดเลย น้องเขาวิ่งไปวัดแล้วก็ขาดครับน่าจะไซส์ใหญ่อยู่นะฮะเมื่อกี้ผมกำลังจะไปถ่ายให้ดู ลงได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะฮะของผมก็ยังอาการนิ่งอยู่หน้านี้นะครับผม มันก็กินร่องน้ำมันจะอยู่ประมาณตรงทุ่นลอยนะฮะ ที่นายเอกเขาวางทุ่นไว้ครับ อ่าด้านบนก็ประมาณนี้ฮะนายเอกเขาจะทำ เป็นกระต๊อบมีสแลน กันแดดได้นะฮะแต่กันฝนอาจจะได้นิดหน่อยนะประตูเนี่ยประตูก็นั่งประมาณนี้ครับผมเนี่ยฮะ คืนนี้ก็คงจะนอนข้างคืนที่นี่ฮะ ข้างบนก็นอนได้ครับ
เดี๋ยวประตูขึ้นไปนอนข้างบน
เดี๋ยวประตูขึ้นไปนอนข้างบน คือถ้าเราตกข้างล่างนอนข้างล่างก็จะเฝ้าคันเบ็ดง่ายกว่าข้างบนก็ตกได้แต่เวลาได้ปลาต้องลงมาข้างล่างนะครับ ข้างบนก็ตกได้เหมือนกันนะครับแต่ข้างล่างจะสะดวกกว่าช่วงนี้นะฮะ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะเมื่อกี้โอ้โหดีใจแทนน้องเขาเลย รอกลั่นเลยเมื่อกี้ปื๊ด น่าจะไซส์ใหญ่นะน่าจะมีห้าหกโลผมว่าดึงขนาดนั้น ดึงคันเก้าฟุตของน้องเขานู่นเขาตั้งไว้ตรงนู้นครับ ขาดเอ็นสี่สิบปอนด์ขาดลองนึกดูแล้วกันฮะน่าจะไปถูกอะไรสักอย่างหรือปลา ดึงขาดขาดช่วงกลางเอ็นใช่ไหม อ๋อขาดช่วงกลางเอ็นด้วยนะฮะ อ่ะลุยลุยกันใหม่ครับมีตัวแน่นอนครับหมายเพใหญ่ครับไตเอกพระนครนะครับผม โอเคครับ เฮ้ยคันไหน เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว
พี่ตาคืออะไรอ่ะ
ตากอยู่หลังคาไหม
เอาถึงป่ะลูก โอ้โหหนักกว่าหนูอีกนะเนี่ย ป้าแบกไม่ไหวเลย
อ่าตัวเนี้ย หอมมัน ไม่รู้กินตะขอ น่าจะเบอร์สอง
เพราะว่าน้องเขาจะช้อนเนาะ
ทางนี้แล้วก็ได้ลูก มันขึ้นฝั่งแล้วไป ไปทางนี้เลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น บอกด้วยเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน บอกปุ๊บค่อย ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไปก่อน เอา เอา เอาเอา ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค วู้ ยอด มาแล้ว เก็บตีนด้วย ตามแล้วครับ เต็มเลขมาแล้ว โอ้โหทุบพลม โอ้ใสสวยครับ บึ๊บเลย กินตะขอชินุบือ โอ้โห เกือบหลุด กินเบอร์สอง นิดเดียวอ่ะ กินนิดเดียวหลุดละ โอ้
ระวังระวังตะขอ
ครับ ภาพนิ่งครับ โอ้โหแต้มแรก
หนึ
ขอบคุณน้องเขาด้วยนะ
่งสอง
ลูกนายเอกโอ้โหช่วยตัก น่าจะมี ห้าฮะ
ทำหน้าตรงๆหนึ่งสอง
น่าจะได้นะอ่า โอเคครับ มาจนได้เอ้ย
โอ้ผู้ช่วยวิ่งปื๊ดได้ไหม
โอ้โหมันไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครอะจ๊ะ ก็ เป็นแต้มแรกนะครับตั้งแต่ เที่ยงจนนี้บ่ายสองละสองชั่วโมง แต่ช่วงมีช่วง ช่วงหนึ่งมันดึงคันเวทอ่อนนะแปดสิบหก ดึงแล้วปล่อยตอนนั้นไม่รู้ปลาอะไรแล้วก็มาดึงเนี่ยฮะสองชั่วโมงแต้มแรกครับ กินตะขอชิโนเบอร์สองครับเนี่ยฮะ เกือบหลุดฮะเมื่อกี้นิดเดียวเอง ถ้าฝืนอัดหน่อยก็น่าจะหลุดอ่ะเหลือนิดเดียวนะเมื่อกี้ ดวงดีครับ ของอ่าลูกนายเอกนี่ดึงไปสองครั้งครั้งแรกขาดครั้งที่สองนี่ติดต่อ แม่เดี๋ยวต้องมีครั้งที่สามนะเป็นกำลังใจให้น้องเขาฮะเดี๋ยวต้องต้องมีแต้มแน่ ตัวที่ดึงคันแรกที่ขาดเนี่ยผมว่าไซส์อาจจะใหญ่กว่าของผมนะของผมเนี่ยน่าจะมีห้าหกฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวชั่งให้ดู นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผมมีตัวแน่นอนฮะหมายฮะหมายไตเอกพระนครนะฮะ แพใหญ่ครับแพใหญ่โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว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 
ช้อนลูก
ต่อ
เอาเรือไหมครับ
เอาเรือไหม อยู่ไหม
แต่มันก็ลึกอยู่อะตรงนั้นอะมันก็มิดเลยอะ
เออ
ผมจะเอาเรือให้ก็ได้ครับ
เอาเรือไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่แป๊บนึง เผื่อมันออกเผื่อมันออกลูก ปล่อยมันวิ่งก่อน อ่ะออกแล้วออกแล้ว
เอาเตรียมช้อนเลยลูก
ตัวไม่ใหญ่หรอก
โอ้ <laughs>
ตัวไม่ใหญ่ มันไปเข้าไปต่อดิ ว่ามันมันเบาๆโอ้อันนี้ยี่สกแว้นครับ ยี่สกแว้นเออโอเคไซส์ครึ่งโล นะฮะโอเคครับ หรือว่ายังมาอยู่
มาช่วยลูกช่วยน้องดิพ่อหนักนะหนัก
ฮะ มาช่วยลูก โอเค
เฉพาะที่ช้อนก็หนัก
โอ้ แต้มครับ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนี้ย้อนแสง อืม คันเดิม <laughs> คันเดิมเสียงเดิม โอ้โหกำลังหันไปแม่งโค้ง <laughs> เราจะหันไปเปลี่ยนเหยื่อสองคันนั่นไงเดี๋ยวนะดูมันกินยังไงเนี่ย โอ้กินปากเหมือนเดิมแต่ขอเบอร์สองเหมือนเดิมเออนี่กินดีอยู่ครับอันนี้กินใต้ปาก ไม่น่าจะหลุด นี่ก็ใส่เล็กลงมาหน่อยครับน่าจะมีสองโลกว่าฮะ ครับผมโอเคครับ ปิดไว้ก่อน ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะฮะ ก็หมายสองนี่ผมมาลงคันตอนเที่ยงนะฮะประมาณเที่ยงตรง ก็ผ่านไปเกือบเกือบสามชั่วโมงนะฮะ ก็ได้มาสามแต้มฮะไซส์แรกก็น่าจะประมาณสักห้าหกโล แต้มสองก็ไซส์ครึ่งโลแต้มสามเนี่ยประมาณสองโลกว่าถึงสามโลนะฮะเป็นปลายี่สกอย่างเดียวเลยครับยังไม่เจอปลานิล หมายไตเอกหมายแพใหญ่นะครับผม ก็ค่าบริการเนี่ยก็คือหกร้อยบาทนะฮะค้างคืนเพิ่มอีกสองร้อยก็จะมีแบตเตอรี่มี เตาแก๊สให้ มีไฟแสงสว่างให้นะครับผมจะนอนบนแพก็ได้จะนอนข้างล่างที่ผมกางเต็นท์นี่ก็ได้ฮะ นี่ผมก็เอาไอ้ผ้าใบมาขึงเพราะว่าแดดมันค่อนข้างจะร้อนนะครับผมช่วงเช้านี่ครึ้มๆพอช่วงบ่ายมานี่แดดเปรี้ยงเลยฮะ ปลาอาจจะเข้าดีช่วงบ่ายครับผม ส่วนแพสองแพสามที่ผมไปตกเมื่อเช้าก็ปลาเข้านะฮะแต่พอดี ตรงที่ผมไปลงมันมีน้าเขาจองไว้แล้วนะฮะก็ต้องย้ายมาที่นี่เพราะว่า อ่า ตอนเช้านะน้าเอกยังไม่ว่างผมจะมาก็เกรงใจแกก็เลยให้แกสายๆแกมาส่งนะครับผม ก็เริ่มลุยกันต่อไปครับเพราะว่า อ่าค่ำคืนนี้เราจะนอนที่นี่นะฮะพรุ่งนี้ก็ ลุยกันต่อ ก็อาจจะทำเป็นสอง อี พี นะฮะเดี๋ยวดูปลาว่ามันเข้าดีหรือเป็นยังไงนะครับผม ก็อาจจะเย็นๆอาจจะส่งงานนะครับผมหรือไม่อาจจะทำเป็นรวมเป็นคลิปเดียวกันนะครับโอเคครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะ ก็ตั้งแต่ แต้มที่สามมาก็เงียบเลยฮะตั้งแต่บ่ายสองมั้งครับ บ่ายสองโมงกว่าเกือบบ่ายสามเงียบเลยฮะ ปลาก็น่าจะกินห่างหรือกินเป็นช่วงเวลาของมันนะครับ ก็น้ำก็แห้งลงมากปลาก็อาจจะเข้ายากไม่เหมือนแต่ก่อนช่วงน้ำขึ้นนะฮะ เรานั่งตกบนแพได้ครับผมสบายสบายเลยปลาขึ้นก็ช้อนได้แต่นี้มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงน้ำมันลงมากครับ ก็ต้องอาศัยตีไปในร่องน้ำที่อ่าน้าอีเขาปล่อยไว้นะฮะตรงทุ่นนะฮะ ช่วงบ่ายๆนี่มาปลาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะไม่เหมือนช่วง ประมาณสักสิบโมงไอ้เที่ยงเที่ยงถึงบ่ายนี้โอเคอยู่แต่ช่วงสักบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนี่เงียบ นี่เหลืออีกสิบนาทีก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าเผื่อนานาสนใจจะมาพักผ่อนมาตกปลานะครับ ว่าแพก็นอนไปนอนข้างบนได้ครับ ไปดูห้องน้ำดูที่พัก เพราะวันนี้เดี๋ยวป้าตู่ไปนอนข้างบนข้างบนน่าจะเย็นนะ ชมวิวได้ข้างบนครับ บันไดขึ้นนะฮะ ไปดูห้องน้ำก่อนครับ นี่ฮะ ห้องน้ำเป็นชักโครกตักน้ำข้างๆมา เข้าได้นะฮะ เวลาส้วมเต็มเดี๋ยวนายเอกเขาก็จัดการ นะจะมีที่ทิ้งเป็นส่วนเป็นสัตว์ไม่ได้ทิ้งมั่วนะฮะก็ประมาณนี้ฮะเป็นชักโครกน้ำ นะครับผม ไปดูข้างบนกันครับ อ่าพอดี ประตูนอนหลับ เดินถ่ายให้นานาดูก่อน จริงๆมาตีข้างบนก็ได้นะแต่เวลาปลากินจะค่อนข้างจะลำบากครับ เนี่ยฮะ ทิวทัศน์ข้างบนครับสวยงามครับ เนี่ยผมว่านั่งตกข้างล่างเนี่ย เอาผ้าใบขึงลมแรงมากครับ สภาพหมาย อู้สวย นั่นก็เป็นแพแต่ละแพฮะน้ำลดมากก็มีแต่เสาฮะหินเสากัน แต่ละแพนะฮะ อ่ะไปดูห้องนอนครับ เนี่ยตอนคืนมันนอนข้างบนเย็นครับยุงน่าจะน้อยฮะ นี่ฮะห้องนอนก็นอนได้เลยนะครับ เราก็เตรียมที่นงที่นอนมานะเนี่ยฝนตกก็ไม่รั่วไม่อะไรเพราะว่าเคยมานอนแล้วฮะที่นี่ฮะ ผมแต่ครั้งก่อนเนี่ยผมเอาเก้าอี้เอาไอ้เปนอนมานอนข้างๆนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นอนได้นี่ก็นอนได้ครับ ถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นนี่สบายนะฮะอากาศดี มีเตาเนี่ยฮะ มีเตาสำหรับย่างปลามี อ่า เตาแล้วก็ ที่ย่างปลาให้นะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวอีกสัก ประมาณชุดนี้ชุดสุดท้ายฮะลงเหยื่อไปชุดสุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวสักห้าโมงครึ่ง ตะวันเริ่มตกดินก็เดี๋ยวจะนับแต้มฮะส่งงานวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ โอ้ทางแพสองแพสามก็มีนานาตกอยู่นะ แต่ไม่รู้กลับหรือยังนะครับ ฝั่งนู้นรถผมก็จอดอยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวไม่แน่เย็นๆจะพายเรือพายเรือเล่นแล้วก็ไปเอารถขึ้นฝั่งไว้ไว้ตรงร่มๆหน่อยผมก็ลืมฮะ ตากยอดจอดตากแดดทั้งวันเลย <laughs> แต่แดดวันนี้ไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่ก็มีช่วงบ่ายๆที่มีแดดนะช่วงเช้าก็ ไม่มีแดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะฝนตกไปปล่อยด้วยตอนมานะฮะพอช่วงบ่ายถึงจะมีแดดนะครับ โอเคครับสภาพหมายและที่พักก็ประมาณนี้ครับผม แพไตเอกพระนครนะครับผม สนใจก็ทักเข้าไปได้เลยครับเบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ด้านหน้านะฮะด้านหน้านะเบอร์โทรของนายเอกนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ครับผมก็สู้มาตั้งแต่ หมายสองเนี่ยผมมาลงตอนเที่ยงนะฮะประมาณเที่ยงตรงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ใช้เวลาตกไป บ่าย สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าชั่วโมงกว่านะฮะปลาปลาที่นี่ถามว่ากินไหมมันกินนะแต่กินเป็นช่วงเวลานะครับผมแล้วก็เหยื่อด้วยนะฮะนานามาเนี่ยมีตัวแน่นอนก็ดูว่าเหยื่อจะได้เรื่องไหมแล้วก็จังหวะอากาศแต่วันนี้อากาศไม่ดีฮะเมื่อเช้าก็ฝนตกลินๆมามีแดดช่วง ช่วงประมาณสักเที่ยงนะประตูนะเที่ยงแล้วก็บ่ายมาก็เนี่ยแดด แดดขึ้นแดดออกออกดับๆนะฮะแดดไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูแต้มสำหรับหมาย อ่าแพใหญ่วันนี้ครับผม ผมว่าตัวนี้น่าจะมี แต่ช่างหมดผ่านผมว่าน่าจะมีหกโลเกือบเจ็ดอะ ใหญ่มากครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น สั่งนี้ได้ก็ได้
กลัวปลาจะตายก่อน
ไม่ตายไม่ตาย ตัวนี้ผมว่า จะมี ห้าหกโลฮะ นี่ครับ นี่ครับผมอ่ะประตูนี้ถ่ายภาพนิ่งปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยนะฮะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมขอปล่อย ครับผมก็ ก็ได้ประมาณนี้ฮะสามแต้มใช้เวลาตกห้าชั่วโมงกว่าสำหรับหมายไตเอกพระนครนะฮะ ก็คือที่ผมทำเป็นสอง อี พี เพราะว่า อ่ามันจะยาวไปนะครับผมช่วงนี้ก็จะตามลุ้นกันไปเป็นวันๆแล้วกันนะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเริ่มลงคันช่วงเช้ากลางคืนก็คิดว่า คงจะไม่ได้ตกเท่าไหร่ครับผมถ้ามีผลงานอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเงียบพรุ่งนี้ช่วงเช้าก็ เริ่มสตาร์ทสักหกเจ็ดโมงเช้านะฮะจนถึงประมาณสัก อ่า ห้าหกโมงกว่านี้แหละประมาณไม่เกินหกโมงเย็นเพราะว่าถ้าผมกลับเร็วเนี่ยรถติดแถวพุทธมณฑลติดมากครับแถวเวสเกตนะฮะ อ่าบางใหญ่จะติดมากโอเคครับก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับผม ฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะเวลาอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดครับผมแล้วก็เหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมให้เหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งข้างๆผมนะฮะหนึ่งกิโลสี่สิบห้าบาทนะครับผมผสมน้ำที่หมายตกได้เลย อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม